ขนมถ้วยจีนหรือขนมกี่กล้วยนะคะ วัตถุดิบและเครื่องปรุงต่างๆ แอดมินขึ้นไว้ให้ตามนี้เลยนะคะ เราทำน้ำเชื่อมก่อนเลยอันดับแรกค่ะ พอน้ำตาลละลายแล้วเราก็พักไว้ให้เย็นก่อนนะคะ เคี่ยวจนเหนียวค่ะ ต่อไปเราจะทำส่วนของแป้งนะคะ ใส่แป้งลงไป นำน้ำใบเตยที่เราปั่นไว้นะคะ ใส่ลงไป ค่อยๆทยอยใส่ไป แล้วก็ค่อยๆนวดนะคะ นวดประมาณ 2 นาที จากนั้นก็ใส่น้ำใบเตยลงไปให้หมดเลยค่ะ นวดต่อนะคะ พอได้ที่แล้วเราก็นำไปกรองค่ะ ต่อไปเราก็จะนึ่งถ้วย ใช้เวลานึ่ง 10 นาทีนะคะ ด้วยไฟร้อน จากนั้นก็หยอดขนมของเราลงไปเลยค่ะ ให้เกือบเต็มถ้วยนะคะ แล้วก็นึ่งไป 8 นาทีค่ะ ขนมของเราก็จะบุ๋มสวยแบบนี้ จากนั้นก็นำมาหยอดด้วยน้ำเชื่อมที่เราทำไว้ โรยด้วยงาค่ะ พร้อมเสิร์ฟค่ะ อร่อยมากๆ